ความน่ากลัวของประกันสุขภาพแบบ OPD หรือผู้ป่วยนอกที่บริษัทประกันและตัวแทนไม่เคยบอกคุณ สวัสดีครับวิกนะครับจาก Vic Advise ครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องประกันสุขภาพแบบผู้ป่วยนอกหรือว่า OPD นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเลือกซื้อประกันสุขภาพหรือว่าเลือกซื้อไปแล้วแน่นอนครับการที่จะเลือกซื้อประกันสุขภาพเนี่ยก็อยากจะได้ประกันที่มันครอบคลุมในหลายๆส่วนใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยในคือไปนอนโรงพยาบาลตั้งแต่ 6 ชั่วโมงขึ้นไปก็สามารถที่จะเบิกได้รวมถึงค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยนอกเจ็บป่วยนิดหน่อยปวดหัวตัวร้อนไปหาหมอรับยากลับบ้านเนี่ยก็เบิกได้เหมือนกันทำให้เพื่อนๆหลายคนเนี่ย ก็เลือกประกันสุขภาพที่มันพ่วงค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยนอกหรือว่า OPD ไปด้วยซึ่งการใช้เกณฑ์ในการเลือกประกันสุขภาพแบบเนี้ยอาจจะส่งผลเสียมากกว่าที่คิดนะครับซึ่งผลเสียรวมถึงความน่ากลัวของประกันสุขภาพแบบผู้ป่วยนอกเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังกันในคลิปนี้ได้เลยครับก่อนที่จะไปพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความน่ากลัวของประกันสุขภาพแบบผู้ป่วยนอกเนี่ยเรื่องแรกที่เพื่อนๆควรจะต้องรู้ก็คือสถิติการเข้ารับการรักษาตัวแบบผู้ป่วยนอกหรือว่า OPD ในโรงพยาบาลตามภูมิภาคต่างๆซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขามีการเก็บรวบรวมข้อมูล การเจ็บป่วยหรือว่าการเข้ารับการรักษาตัวแบบผู้ป่วยนอกเอาไว้นะครับแยกตามภูมิภาคไปเลยไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะครับ <coughs> ซึ่งสถิติโดยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่4 ครั้งต่อคนต่อปีนะครับแล้วก็จะมีโดดขึ้นมาหน่อยก็คือที่กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งจะอยู่ที่5 ครั้งต่อคนต่อปีนะครับ และถ้าเกิดคิดค่ารักษาพยาบาลโดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าเกิดเป็นโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยค่ารักษาพยาบาลก็จะอยู่ที่ประมาณครั้งละ 1,500 ถึง 2,500 บาทต่อครั้งใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่เนี่ยค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปอีกอาจจะสูงถึง 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อครั้ง ทำให้ถ้าเกิดคิดตามสถิติเนี่ย ถ้าเกิดมีการไปหาหมอ ด้วยลักษณะอาการก็คือเป็นผู้ป่วยนอกหรือว่าไปเบิกค่ารักษาพยาบาลจาก OPD โดยเฉลี่ยให้มันสูงสุดเนี่ย5 ครั้งต่อปี ค่ารักษาพยาบาลก็จะอยู่ตั้งแต่ 7,500 บาทไปจนกระทั่งถึง 25,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับซึ่งไอตัวสถิติการเจ็บป่วยรวมถึงค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเนี่ยทางบริษัทประกันก็จะเอาสถิติตัวเนี้ยไปคิดคำนวณเป็นเบี้ยประกันเพื่อที่จะออกผลิตภัณฑ์ประกันสุขภาพมาเสนอขายให้กับพวกเรานี่แหละครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องความน่ากลัวของประกันสุขภาพแบบผู้ป่วยนอกหรือว่า OPD กันก่อนนะครับสำหรับประกันสุขภาพแบบผู้ป่วยนอกหรือว่า OPD เนี่ย มันมีความน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าเกิดพวกเราเนี่ยไม่เข้าใจ เห็นว่าซื้อไปแล้วเนี่ยมีสิทธิประโยชน์เราก็อยากที่จะเบิกสมมติว่าไปเบิกเกินสถิติที่เขาเก็บรวบรวมเอาไว้เนี่ย สถิติที่เขาบอกไว้ก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยโดยเฉลี่ยเบิก5ครั้งใช่ไหมครับโดยเฉลี่ยนะ แต่ว่าพอเราไปเบิกจริงๆเนี่ยเราอาจจะเบิก10ครั้ง15ครั้งทำให้ พอร์ตของประกันสุขภาพแบบผู้ป่วยนอกเนี่ยมันมีตัวเลขติดลบคราวนี้พอมีตัวเลขติดลบเนี่ย บริษัทประกันเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องทำเรื่องขอปรับเพิ่มเบี้ยประกันรวมถึงถ้าเกิดคนไหนที่แบบเคลมเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาว่าในปีต่ออายุเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้ต่ออายุก็ได้อันนี้คือความน่ากลัวแบบที่1นะครับ เรามาดูความน่ากลัวอันที่2ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยประกันนี่แหละครับ คราวนี้ผมมีสถิติเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยประกันสุขภาพเปรียบเทียบกันครับสำหรับประกันที่แบบ ไม่มี OPD แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบบมี OPD ครับว่าเบี้ยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนก็จะมีหลายๆบริษัทมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับซึ่งต้องขอบคุณทาง www.releaseyourlist.com นะครับซึ่งเก็บเรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลไว้ดีมากๆเลยครับแล้วก็ทำข้อมูลสรุปมาได้ดีมากๆเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวกรุงเทพประกันชีวิตกันก่อนนะครับสำหรับกรุงเทพประกันชีวิตหรือว่า BLA เนี่ย เรามาดูแบบ BLA Prestige Health นะครับ สำหรับค่ารักษาพยาบาลที่10ล้านนะครับ สำหรับค่ารักษาพยาบาล10ล้านแบบไม่มี OPD เนี่ยก็คือเส้นสีฟ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเส้นสีแดงก็คือ BLA 10ล้าน แต่ว่ามี OPD ให้ครั้งละ 2,000 บาทนะครับถัดมาเป็นเส้นสีเหลืองครับเป็น BLA Prestige Health 30 ล้านมี OPD ให้รายปีนะครับคือ 15,000 บาทต่อปีนะครับ จะแตกต่างกับเส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดงคือ10 ล้านบวกกับ OPD 2,000 ต่อครั้งนะครับส่วนเส้นสีเหลืองก็คือ BLA 30 ล้านแต่ว่าให้ OPD คือ 15,000 บาทต่อครั้งนะครับดู เบี้ยประกันนะครับอัตราเบี้ยประกันครับจะเห็นว่าเบี้ยประกันในส่วนของตัวที่ เป็น BLA 10 ล้านที่ไม่มี OPD เนี่ย อัตราเบี้ยประกันเนี่ยจะต่ำกว่า ทุกๆแบบประกันที่มี OPD เลยนะครับทุกๆช่วงปีเลย แล้วคราวนี้มาดูตัวเลขที่น่าตกใจกันก่อนครับตัวเลขสรุปเบี้ยประกันนะครับเนื่องจากว่าแบบ BLA Prestige Health เนี่ยให้ความคุ้มครองถึงอายุ 99 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลเบี้ยประกันตั้งแต่อายุ 11 ปีจนกระทั่งถึง 98 ปีนะครับที่เราจะต้องจ่ายเบี้ยสมมุติว่า ซื้อประกันสุขภาพตั้งแต่อายุ 11 ปีไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอายุ 98 นะครับ โดยที่ไม่มีการขาดส่ง เบี้ยประกันรวมนะครับ จะอยู่หลัก 10 ล้านนะครับ มาดูตัวแรกกันก่อนนะครับสำหรับ BLA 10 ล้านแบบไม่มี OPD นะครับ เบี้ยรวมจะอยู่ที่ 10 ล้าน 10.3 ล้านนะครับ แล้วก็ BLA 10 ล้านแบบมี OPD ให้ 2,000 บาทต่อครั้ง เบี้ยรวมจะอยู่ที่ 12.3 ล้านบาทนะครับ ส่วน BLA 30 ล้านบวก OPD 15,000 บาทต่อปีนะครับ เบี้ยจะอยู่ที่ 12.23 ล้านนะครับ จะเห็นว่า ประกันแบบที่มี OPD เนี่ย เบี้ยประกันจะสูงกว่าแบบที่ไม่มี OPD เนี่ย เกือบเกือบ 2 ล้านเลยนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ 2 ล้านเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราจะไปหาหมอแบบผู้ป่วยนอกเนี่ย กี่ครั้ง ต่อปีใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปหาหมอเนี่ยทุกๆปีเลยหรือเปล่า จึงจะสามารถใช้คุ้มกับเบี้ยประกันที่เราจ่ายไป เห็นไหมครับ ตัวเลข 2 ล้านเลยนะครับ ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ คราวนี้ลองมาดู ของกรุงไทยแอคซ่ากันบ้างนะครับ กรุงไทยแอคซ่าเป็นแบบ iHealthy ครับ iHealthy นะครับ ซึ่ง iHealthy เนี่ยทางของกรุงไทยแอคซ่าเนี่ยเขาจะให้ OPD รวมมากับค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยในนะครับ ซึ่งวงเงิน OPD เนี่ยจะให้มาสูงถึง 35,000 ถึง 50,000 บาทต่อปีนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยที่ให้มาก็คือจะให้เอาไปใช้รวมกับค่ากายภาพบำบัด ค่าการตรวจวินิจฉัยแบบผู้ป่วยนอกเช่น CT สแกนนะครับ รวมถึง MRI นะครับ แต่ในส่วนของ BLA เนี่ย จะมีวงเงินจ่ายตามจริงนะครับ แต่จะต้องได้รับการอนุมัติจากทางบริษัทก่อนเกิดเป็นผู้ป่วยนอกนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว ข้อควรระวังสำหรับตัวผู้ป่วยนอกนะครับ ในวงเงิน 35,000 ถึง 50,000 บาทเนี่ย ในส่วนของ Target Therapy ที่เป็นค่ารักษาพยาบาล เกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งแบบ ก็เรียกอะไรค่ารักษาแบบพุ่งตรงเป้าหรือว่าเจาะจง ชิ้นส่วนหรือว่าเซลล์นะครับ การรักษาแบบเฉพาะเจาะจงเนี่ย ทาง AXA เนี่ยไม่ได้ระบุแบบชัดเจนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใช้เกินวงเงินเนี่ยจะต้องได้รับการอนุมัติจากทางบริษัทก่อนนะครับ อันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตัวเบี้ยประกันกันก่อนนะครับ ก็ขออนุญาต เอาข้อมูลจากทาง www.releaseyourlist อีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัวเบี้ยประกันนะครับ ก็คือจะเอา BLA Petite Health 10 ล้านนะครับ ที่ไม่มี OPD เนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะครับ เพราะว่า ของ AXA กับ BLA หรือว่าของกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยจะมีความแตกต่างกันนะครับ ก็เลย อาจจะเอามาเปรียบเทียบแบบเป๊ะๆเลยไม่ได้นะครับ มาดูกันก่อนนะครับ จะเห็นว่าในส่วนของ BLA Prestige Health 10 ล้านที่เป็นเส้นสีฟ้าเนี่ย เบี้ยประกันต่อปีเนี่ยยังไงก็จะต่ำกว่า ของ AXA ที่มี OPD ในทุกๆช่วงอายุเลยนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้มาดู เบี้ยประกันนะครับ เบี้ยประกันรวมตลอดทั้งสัญญานะครับ เนื่องจากว่า ของ AXA เนี่ยจะคุ้มครองถึงอายุจะคุ้มครองตั้งแต่อายุ 16 ปีไปจนกระทั่งถึง 85 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การคิดเบี้ยประกันรวมเนี่ยก็จะคิดตั้งแต่อายุ 16 ไปจนกระทั่งถึง 85 นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงอายุ 81 ถึง 85 เนี่ยเบี้ยประกันก็จะมีการปรับ vary ไปตามอายุหรือว่าตามสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บเรียบเรียงข้อมูลเนี่ยก็จะคิดเฉพาะแค่ตั้งแต่อายุ 16 ปีไปจนกระทั่งถึง 80 นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตัว BLA Prestige Health 10 ล้าน ที่ไม่มี OPD นะครับสำหรับ BLA Prestige Health 10 ล้านที่ไม่มี OPD เนี่ยเบี้ยรวมจะอยู่ที่ 4.2 ล้านนะครับ ส่วน BLA 10 ล้านบวก OPD 2,000 บาทต่อครั้งเนี่ย ค่าเบี้ยรวมจะอยู่ที่ 5.28 ล้าน ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับ ส่วน AXA นะครับ AXA แผน 6 ล้านนะครับ มี OPD ให้ 35,000 บาทต่อปี เบี้ยรวมจะอยู่ 4.48 ล้านนะครับ ส่วน AXA 10 ล้าน แล้วก็ OPD 50,000 ต่อปีเนี่ย เบี้ยรวมจะอยู่ที่ 4.95 ล้านนะครับ จะเห็นว่า ในส่วนของเบี้ยประกันรวมเนี่ย จะมีความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดของ AXA ถ้าเกิดเป็นแผนตัว 6 ล้าน แล้วก็มี OPD ให้ 35,000 บาทต่อปีเนี่ย เบี้ยจะสูงกว่าตัว BLA Prestige Health 10 ล้านที่ไม่มี OPD เนี่ยอยู่เกือบๆ 200,000 บาทนะครับ ซึ่งเบี้ยประกันเนี่ยจะมีความแตกต่างกันตั้งแต่ 200,000 ไปจนกระทั่ง 600,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งถือว่าก็ยังสูงอยู่ดีครับ คล้ายๆกับว่าการที่เราจ่ายประกันสุขภาพที่ว่ามีค่ารักษาพยาบาลแบบ OPD พ่วงไปด้วยเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราออมเงิน เพื่อที่จะเอาเงินออมของเราเนี่ยมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยนอกเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะไปรักษาตัวจากการเจ็บป่วยแบบผู้ป่วยนอก หรือว่าไปเบิกใช้ประกันสุขภาพแบบ OPD ที่มีวงเงินสูงหลักหลายแสนหรือว่าหลักล้านบาทเนี่ย มันก็อาจจะแบบมีน้อยคนถูกไหมครับ ผมก็เลยมองว่าการที่แบบเราเลือกซื้อประกันสุขภาพแบบเนี้ย ทางที่ดีเนี่ย การที่เราจะซื้อประกันสุขภาพให้มันแบบถูกต้องหรือว่าเหมาะสมเนี่ยเราควรจะต้องดูหลายๆส่วนครับ โอเคคราวนี้มาดูในส่วนของตัวเมืองไทยประกันชีวิตกันบ้างนะครับสำหรับประกันสุขภาพแบบ Elite Health นะครับก็คืออันนี้จะเปรียบเทียบง่ายเลยครับเพราะว่าแบบหนึ่งที่มีความคุ้มครอง 20 ล้านเนี่ยจะไม่มีค่ารักษาพยาบาลแบบ OPD ครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยเป็นแบบ 40 ล้านจะมีค่ารักษาพยาบาล OPD ให้ด้วย 2,500 บาทต่อครั้งนะครับซึ่งก็จะเปรียบเทียบกันได้ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับค่ารักษาพยาบาลแบบที่ไม่มี OPD นะครับจะเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับผมเบี้ยประกันก็จะถูกกว่าแบบที่มี OPD นะครับในทุกช่วงอายุเลยครับ คราวนี้มาดูในส่วนของเบี้ยประกันรวมกันบ้างนะครับ เนื่องจากเบี้ยประกันรวมเนี่ยของ Elite Health เนี่ยคุ้มครองตั้งแต่อายุ 11 ปีไปจนกระทั่งถึงอายุ 99 นะครับเบี้ยรวมก็จะตั้งแต่อายุ 11 ปีไปจนกระทั่งถึง 98 ปีนะครับถ้าไม่มี OPD เนี่ยเบี้ยรวมอยู่ที่ 11 ล้านนะครับส่วนมี OPD 2,500 บาทต่อครั้งเนี่ยเบี้ยรวมจะอยู่ที่ 14.8 ล้านนะครับ จะเห็นว่าส่วนต่างของเบี้ยประกันแบบที่มี OPD และไม่มี OPD ครับ มีส่วนต่างถึง 3.79 ล้านเกือบ 3.8 ล้านเลยนะครับถือว่าสูงมากๆครับ แล้วก็คราวนี้มาดูในส่วนของตัวบริษัทที่ผมสังกัดอยู่บ้างนะครับก็คือ AIA ครับเป็นแผนประกัน AIA Health Happy อันนี้นะครับเอาแบบประกัน 2 ตัวครับมาเทียบกันก็คือ AIA Health Happy วงเงินความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล 15 ล้านที่ไม่มี OPD นะครับแล้วก็วงเงินคุ้มครอง 25 ล้านที่มี OPD ให้ 2,000 บาทต่อครั้งนะครับ เบี้ยรวม หรือว่าเบี้ยต่อปีเนี่ยวงเงิน OPD ก็ยังสูงกว่าแบบที่ไม่มี OPD อยู่ดีนะครับ แล้วก็มาดูเบี้ยรวมนะครับความคุ้มครองก็เริ่มตั้งแต่ 6 ไปจนกระทั่ง 6 ปีไปจนกระทั่งถึงอายุ 85 นะครับเบี้ยรวมก็ตั้งแต่ 6 ขวบไปจนกระทั่ง 84 ปีนะครับ สำหรับเบี้ยรวมเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ย ถ้าไม่มี OPD นะครับวงเงินคุ้มครอง 15 ล้านเบี้ยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 5.8 ล้านนะครับ เฉลี่ยชายหญิงแล้วนะครับแล้วก็ สำหรับ ถ้าเกิดมี OPD 2,000 บาทต่อครั้งโดยมีวงเงินค่ารักษาพยาบาล 25 ล้านเนี่ยเบี้ยรวมจะอยู่ประมาณ 7.5 ล้านนะครับ ซึ่งมีส่วนต่างประมาณ 1.7 ล้านนะครับซึ่งถือว่าก็ยังสูงอยู่ดีนะครับ จะเห็นว่า ความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือเบี้ยประกันนี่แหละครับแล้วก็คราวนี้สรุปอย่างนี้ครับความน่ากลัวของประกันสุขภาพแบบผู้ป่วยนอกหรือว่า OPD นะครับเรื่องแรกก็คือในส่วนของเบี้ยประกันที่ผมเพิ่งกล่าวมานะครับก็คือมีส่วนต่างของเบี้ยแบบที่ไม่มี OPD กับแบบที่มี OPD เนี่ยหลักหลายแสนไปจนกระทั่งถึงหลัก2ถึง3ล้านบาทเลยนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆครับแล้วก็ความน่ากลัวอย่างที่2ก็คือถ้าเกิดมีการเคลมเยอะๆนะครับเกินจากสถิติโดยเฉลี่ยหรือว่า เกินจากค่ารักษาพยาบาลมาตรฐานที่มีการเก็บสถิติเอาไว้เนี่ยมีความเสี่ยงที่บริษัทเนี่ยจะปฏิเสธการต่ออายุนะครับหรือว่าปฏิเสธการต่อสัญญา ซึ่งถ้าเกิดเป็นประกันสุขภาพแบบ OPD ที่พ่วงมากับค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยในอันนี้มีความเสี่ยงสูงมากๆครับเพราะว่า ถ้าเกิด ถูกปฏิเสธการต่ออายุสัญญาเนี่ยนั่นหมายความว่าจะถูกปฏิเสธทั้งค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยในแล้วก็ผู้ป่วยนอกนะครับซึ่งถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงมากๆครับถ้าเกิดแบบเจ็บป่วยแล้วแล้วมีประวัติสุขภาพแล้วนะครับอันนี้ความเสี่ยงสูงมากครับ สรุปนะครับความน่ากลัวของประกันสุขภาพแบบ OPD เนี่ยอย่างที่ผมกล่าวไว้นะครับก็จะมี2เรื่องด้วยกันครับอันที่1ก็คือเบี้ยประกันครับเบี้ยประกันเนี่ยถ้าเกิดเราจ่ายเบี้ยประกันเนี่ยตั้งแต่อายุน้อยๆไล่ไปเรื่อยๆทุกๆปีโดยที่ไม่ขาดส่งเลยเนี่ยเบี้ยประกันถือว่าจะอยู่ในอัตราที่สูงมากๆเลยครับตั้งแต่หลักหลายแสนไปจนกระทั่งถึงหลัก 2-3 ล้านบาทเลยนะครับอันนี้คือความน่ากลัวอันที่1นะครับส่วนความน่ากลัวอันที่2ก็คือถ้าเกิดมีการเคลมเยอะๆเกินสถิติโดยเฉลี่ยหรือว่าเกินค่ารักษาพยาบาลโดยเฉลี่ยเนี่ย มีโอกาสที่บริษัทเนี่ยจะปฏิเสธการต่ออายุในปีถัดไปนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีประวัติการเจ็บป่วยแล้วเนี่ยแล้วถูกบริษัทปฏิเสธไม่ให้ต่ออายุสัญญาเนี่ยนั่นหมายความว่า ตอนที่เราเจ็บป่วยเนี่ยถ้าเกิดเราไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเราอาจจะต้องรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลด้วยตัวเราเองนะครับ สรุปส่งท้ายครับสำหรับการเลือกซื้อประกันสุขภาพนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาประกันสุขภาพอยู่เนี่ยผมอยากจะให้มองประกันสุขภาพด้วยความจำเป็นนะครับเลือกประกันสุขภาพที่คุ้มครองเฉพาะค่ารักษาพยาบาลที่จำเป็น ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลที่มันพรีเมียมออกมาเนี่ยแน่นอนครับในส่วนที่มันพรีเมียมเนี่ยเบี้ยประกันมันก็จะต้องสูงถูกไหมครับ พอเบี้ยประกันสูงเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงอีกอย่างที่บอกก็คือเคลมเยอะมีโอกาสถูกปรับเพิ่มเบี้ยรวมถึงอาจจะถูกปฏิเสธไม่ให้ต่ออายุสัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกแบบที่มันมาตรฐานอาจจะมีการจ่ายส่วนต่างเองนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยพอมีการเคลมเนี่ย เราก็สามารถที่จะเคลมได้แล้วก็บริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะคงอัตราเบี้ยไว้ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อเราในอนาคตนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประหยัดเงินค่าเบี้ยประกันลงไปได้อีกเยอะเลยละครับ อันนี้ก็จะเป็น ความน่ากลัวของประกันแบบ OPD ครับที่ผมเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้แนวคิดในการเลือกซื้อประกันสุขภาพนะครับทั้งประกันสุขภาพแบบผู้ป่วยในแล้วก็ผู้ป่วยนอกหรือว่า OPD นะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ แต่ก่อนที่จะลานะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดสาระข้อมูล ความรู้ได้ดีเกี่ยวกับเรื่องการทำประกันชีวิต หรือว่าประกันสุขภาพ รวมถึงการลงทุนในกองทุนรวมการวางแผนการเงินนะครับ เพื่อนๆสามารถกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นะครับ Vic Advise หรือว่า Channel Vic Advise ในช่อง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ